ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย นอกจากบทอเสวนาจะพาลานังไปแล้ว ก็มีบทยังกินจิกลั่น สถานที่อย่างนั้นให้เกิดความ สะอาดเรียบร้อยด้วยใจพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สถานที่เขาจึงเป็นที่วงสายศีลตรงนั้น ที่ที่วงสายศีลพระสงฆ์มาถึงพระสงฆ์เรียบร้อยมาที่พระพุทธพระสงฆ์ก็สวด ยังกินจิวิตัง ดังกล่าวและกลั่น สถานที่แห่งนี้ ให้ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ พระสงฆ์ก็กลั่นดังกล่าวแล้ว ตั้งแต่สวดมนต์ตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งจบดังกล่าวแล้ว เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา พระสงฆ์ที่ไปสวดที่ไหนก็จะเกิดความรู้สึกเป็นมงคลณที่นั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องขออนุโมทนาบท บริษัท โอเฮียบเส้งเฮง โอเฮียบเส้งเฮงนั้น โดยครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นทุกคน อากงอาม่าทำตั้งสมัยก่อนโน้น ก็จะมียาอมมณีรัตน์ จะมียาดมดังกล่าวแล้ว ถวายพระเถรานุเถระ ถวายเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ประชุมเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับไหน ตั้งแต่ระดับเจ้าคณะจังหวัด ระดับเจ้าคณะอำเภอ ระดับเจ้าคณะตำบลระดับเจ้าวาด ก็จะมียาอมอย่างนี้ ปีหนึ่งหนึ่งครั้ง แก้เจ็บคอดังกล่าว แก้ร้อนใน ยิ่งไปกว่านั้นแก้หิวน้ำ และหลายท่านหลายคนก็จะติดยาอมอย่างนี้เสมอเสมอ ถามว่าเกิดจากอะไร มันทำให้ไม่ระคายคอดังกล่าว ทำให้เกิดความรู้สึก ยัง เกี่ยวกับเรื่องของอาพาธไม่เป็นไปดังกล่าว ต้องขออนุโมทนาบริษัทโอเฮฟเส้งเฮงดังกล่าว ผู้ รังสรรค์ความสุขกายสบายใจให้เกิดขึ้น จากการกาหายอาพาธเจ็บคอดังกล่าว ของภิกษุว่าที่พระอุปัชฌาย์ในเขตภาค 8 ต้องขออนุโมทนา นมพุทธทายอสิทธอตรงอเงินทองไหลมานะชาลีที